เข้าเดือนหกฝนบ่ตกลงมา เข้าเดือนหกฝนบ่ตกลงมาพวกเฮาชาวนาบูชาพญาแถนพวกเฮาชาวนาบูชาพญาแถนโอ้เฮาเฮาเฮาโอ้ เฮา เฮา โอ้บังไฟขึ้นไปถึงฟ้า เป็นสัญญาบูชาพญาแถน แถนถือใจก็ไปฝนลงมา แถนถือใจก็ไปฝนลงมาพวกเฮาชาวนาที่ได้สัญญา เจอแล้วไหมนะ ชื่อเต็มท่านชื่ออะไรนะท่านท่านรองอะไรนะรองสองคนนามสกุลอะไรวะสองคนไม่ใช่ขัดพระ ใช่ขัดพระ แม่เรา แม่เราบอกอย่าเศร้าอย่าเศร้า ให้เบิ่งเฝ้าเอาบักเคยบักเคยโอ้โห โอ้โห มาปีนี้สองสี่หกห้า ปีนี้สองสี่หกห้า เอาพรรษาบูชาพระเจ้า เอาพรรษาบูชาพระเจ้า พวกผู้เขาพากันตกแต่ง ผู้เฒ่าพากันตกแต่ง เครื่องแสดงวันแห่เทียน แสดงในวันแห่เทียน งานแห่เทียนเมืองอุบลยิ่งใหญ่ งานแห่เทียนเมืองอุบลยิ่งใหญ่
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งครับพอดีเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับนะฮะก็นะครับเป็นการแสดงที่สวยงามจบลงเมื่อกี้นะครับ ก็ อันนี้คือมัสรุปของอำเภอเขมราฐนะครับ นะครับวันนี้คุณคุณแม่ทุกท่านนะครับ ก็เต็มใจจะมา แสดงให้ทุกท่านได้ชมนะครับปกติแล้วต้องเป็นที่อำเภอเขมราฐเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ เห็นนะครับศิลปะการแสดงวัฒนธรรมแบบนี้นะครับ ก็จะมีมากมายทุกวันเสาร์นะครับถนนคนเดินอำเภอเขมราฐนะครับ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็แวะชมนะครับ อาหารขึ้นชื่อนะครับแหล่งท่องเที่ยวสวยงาม นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอพบกับการแสดงชุดที่สองครับขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับผม
เป็นเสาหลักปากลงกลางใจของเฮาชาวไทยทุกคนทั่วหน้าโอ้โห โอ้โห โอ้ สาธุเด้อชาวไทยทวนนา สาธุเด้อชาวไทยทั่วหน้า ขอหมู่เจ้าขอแต่ความสุขขอหมู่เจ้าขอแต่ความสุขสุขใจสุขกายสุขใจ สุขสุขใจสุขใจสุขใจ ให้อินแปงรักษา อินแปงรักษา สุขวันสุขคืนสุขเดือนสุขปี สุขวันสุขคืนสุขเดือนสุขปี ให้มีเจ้าหนี้มาหา มีเงินมากองมีทองมา มีเงินมากองมีทองมา สุขภาพบ่มีปัญหา สุขภาพบ่มีปัญหา ตัวผู้ขาว่าไปก่อน ตัวผู้ขา ว่าไปก่อน ไปบ่เคยหาม ไปบ่เคยหาม เอาเมียเด้อหมู่ เอาเด้อหมู่เอาเมียเด้อหมู่ เอาเมียมา เอาเมียหัวโปกไอแว่นไอวีเอาเมียหัวโปกไอแว่นไอวีเอาเมียบ่ดีไอพี่ไอน้องเอาเมียบ่ดีไอพี่ไอน้องเอาเมียพี่น้องมันบ่เป็น